ถือว่าโดนสมควรได้น้องแดงเพิ่นแต่งตัวนี่ <laughs> กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นอ่าอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ามาพบกันเมื่อนี้เนาะอยู่ในบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องมินตามาเยี่ยมยามถามข่าวทางบ้านน้องแดงน้อยแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็บ่ได้มาเนาะอ่าจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเด้อ โอเคพี่น้องเลยเนาะ อ่าแม่น้องมิตาสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้าไปติดตามรับชมน้ำกันพี่น้องเลย เพราะว่าเมื่อวานนี่แม่น้องมิตากับบ่ได้มา อ่ามาพบมาพ้อกันในเมื่อนี้เนาะ อยู่ในบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเลย อ่าตาเว้นกะกำลังจะออกเนาะก็ประมาณหกโมงกว่านี่แหละพี่น้อง แม่น้องมิตามาฮอดแต่เช้าเลยมื้อนี้ เพราะว่า สีขาวในเมืองแน่พี่น้องเลยเนาะก็เลยมาแวะทางน้องแดงก่อน ป้าบ้านน้องแดงนี่ได้เสาเลยเนาะนี่เนาะ เมื่อก่อนได้ยินน้องแดงเพิ่นว่า สั่งเสาแล้วว่าสั้นพี่น้องเลย เพิ่นเอามาแล้วอันนี้เนาะป้าหลายต้นอะไรนั่นอันนี้ รวมทั้งหมดจักต้นนี่น้องแดง
ประมาณสี่หาต้นนี่แหละ
เสานี่ได้ละ สี่หาต้นบ่ <laughs> อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องนับเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ อ่าสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าต้นบ่ล่ะ โอ้มีสิบห้าเสาพี่น้องเลย เพิ่นเอามาส่งเมื่อใดอันนี้ โอ้ น้องแดงกว่าเพิ่นมาส่งเมื่อวานนี่พี่น้องเลยเนาะมีสิบห้าต้นก็ เพิ่นสิมาสร้างเฮือนหลังใหม่ให้น้องแดงบ่นี่เนาะ สบายดีเด้อเบิร์ดสุขุสุคน
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีโดยโดย น้องแดงก็กำลังแต่งแต่งหน้าบ่ล่ะ
แต่งแล้วแล้วยังไม่ได้มัดผม
โอ้สิวัดผม
ตอนนี้ผู้สาวเนาะกำลังแต่งงาน
มาหอดแต่เช้าวันนี้เอ้าคือสิกินยาบัดนี้
ยากอดเข่า
กินยาก่อนข้าว
โดย
เอ้า เจ็บกระเพาะอีกแล้วบ่จ้าน่ะ
โอ้ตัวนั้นมันมาเช้าเด้เอาเรียกพับปวดอีก
อืมไปโรงพยาบาลอีกบ่
โดย
ไปคลินิกบ่บัดนี้
โดย
หรือไปบ่งเก่า
ไปหกใหม่
ไปหม่องใหม่ไปคลินิกอ่ะเนาะ
อืม
โอ้
ทีนี้คือว่าไข้ไหนได้กินยานี่
ถือบ่บัดนี้
อืม
โดยต้องฝืนยา
<laughs> น้องแดงมาพ่อน้องแดงน้อยแต่งหน้าอีกแล้วพี่น้องเลยเพิ่นแต่งแล้วแล้วเพิ่นว่ายังแต่มัดผมเนาะ
อืมอืม
พากันต้มอหย่างได้ทางในเฮือนครัวคือควันไฟกลุกกลัวอยู่ ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่
โดย
อืมคือว่ามาเมื่อก่อนน่ะไปดำนาบ่เจ้าน่ะ
เออไปทำนาสวยใครแม่
แล้วล่ะบ่
ยังแล้วกูไปแล้วตูมไข่ไปไป
อืม บ่สบายเนาะ
อยู่บอก อืม
เจ้าอันนี้ดำแล้วบ่เจ้าน่ะ
โอ้บ่ได้เห็นนะ
โอ้
บ่มีผู้คาดผู้ไถให้
เป็นพี่น้องกันบ่
เป็นเออเป็นพี่น้องกันแบบว่าอันน่ะอันแบบว่าเพิ่นนี่เป็นลูกป้า
โอ้คันสิเว้าแล้วก็เป็นเอื้อยกับน้องเนาะ
โดย
เพิ่นนี่เป็นเอื้อยเนาะ
โดยอันนี้แหละกำลังสิไปหาเงินหาคำนี่เลยโอ้หยุดก่อนว่ามื้อนี้
<laughs>
ตั้งทรงขึ้นหากระเช้า
โอ
หากระไข่แหน่
้ แต่เก่าไปหาเงินแบบใด
โอ้ยหาลูกกาลูกจ้างรับมุ่งรับบาย
โอ้ได้วันเท่าใดปีนี้อยู่แถวนี้
โอ้ยลูกเป็นมัดมัดละพันก็พอได้เงินซื้อกินไปวันๆว่าไปหลาย้
โอ คือกันเนาะคือกันกับแถวบ้านกับมันละพันคือกัน
คือกัน เออขันบ่ไปผัดบ่มี
โดยแม่นแหละ
ก็เลยมื้อนี้หยุดก่อนว่าลังเถื่อเพิ่นว่าว่า
อืม
มามื้อใดก็บ่พอ
โดยโดย ป้าน้องแดงนี่ได้เสา มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะป้า สิบห้าต้นแม่น้องมินตานับเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็คือน้องนี่แหละ
โอ้
ยาติดทงตลอด
แม่นและพญาต่างทรงนั่น
นี่น่ะ อืมตั้งทรงนี่นะ
ต้องต้อง
นี่เด็กก็แบบน้องนี่เด็กติดทงตลอดกะที่ว่าเพิ่นชื่อให้มื้อนั้นแล้ว
จ้าเขาไปกวดน่ะ
อืม
มันบ่ถูก ก็นี่แหละเขาวางจ้าให้นี่
โอ
ไปกับ้ กับไปเวียงเพิ่นเพิ่นพาไป
ไปกับบ่เวียงอีกบ่
โดยไปแต่ไปแต่หึงเติบไปนะไป
อืม ได้จักมื้อแล้วฉันกินยานี่
อืม
กินยาได้จักวันจักมื้อแล้ว
ว่า
กินตลอด
กิน
บ่าวแข้งเกาะหล่อฮะ
มื้อค่อยมื้อค่อยกินแกงกับมันน่ะค่อยแม่นแล้วกระเพาะขึ้นแห้ง
โอ้กินกระเพาะนะ
อืม
กระเพาะนี่เยอะหน่อไม้นี่พิษขนาดเนาะ
มื้อน่ะเฮาลืมจะเฮามื้อน่ะเฮาลืมชื่อลืมชื่อจาไป
แม่นแม่น
กินแกงได้
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดน้องแดงเจ้าสิเปียบ่นะ
แบบเฮามัดแหละเป็นแบบนั้นแหละ
เออ <laughs> จักหน่อยมีอันน่ะ
เออ
ทีมงาน YouTube เข้ามาอีกแล้วแต่ตอนตอนทยอยทยอยเข้ามาแล้วนี่เนาะ
อืม
มาแล้วบ่มื้อนี้ยังบ่
ยังบ่เห็นเลย
เนี่ย
แดง
โอ้
บ่เห็น
แดง แดง เรียกผมถามว่าที่แล้วว่า
บ่เท่บ่ บ่เท่เข้ามาอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นแล้วบ่
บ่
เอาแล้วไปทางใดเนาะ
จะไปทางไหน
แต่เก่า
แล้วดำนาแล้วบ่บ่เท่นี่ เห็นแต่บ่าวพามีเห็นอยู่เมื่อวานนี่ เพิ่น หัก
กำลังว่าหยอกกันอยู่กับเพิ่นว่าเท่หล่อได้
เห็นแต่เพิ่น แม่นแล้ว
<laughs> ว่าหยอกกัน กับน้องกับหนู
เห็นเราเดินทางไกลซั่นก็ได้
เรียกผมงามๆหรอว่า
ปีนออกมาทางนี้เด้อค่ะน้องแดงเจ้าเจ้ายับขึ้นแล้วปีนมาพี่เด้อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำเลย เลยโอเคเด้ เพิ่นสิมัดสองข้างบ่มื้อนี้
แม่น
อันนี้แบบเป็นบ่อนพักผ่อนคักเลยเนาะอันเฮือนเพิ่นนี่คือว่าเพิ่นสิสร้างเฮือนหลังใหม่นี่เพิ่นสิปลุกหม่องใดจักล่ะบ่
พ่อนโมฮู
บ่ฮู้หยังเลยบ่
โดย
โอ้น้องแดงได้ฮู้อยู่บ่ล่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกันเนาะ อ๋อ เด้อันน่ะทรงเฮือนอีหยังนี่เด้ได้แบบล่ะบ่ เพิ่นเฮ็ดทรงแบบใดให้ บ่ฮู้บ่ <laughs> คือสิแม่นทรงเฮือนสายบุญทั่วไปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ก็คือ หลายๆหลังแล้วที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะก็คือสิเป็นทรงอันน่ะโมเดิร์นส่วนหลายเนาะ
แม่น
ทรงโมเดิร์นหลายๆเพราะว่าคือแถวบ้านสายบุญทางก็มีแต่ทรงแบบนั้นเบิดส่วนหลายหั้นนะ ก็งามเป็นทรงเรียบๆ <laughs> น้องแดงเฮ็ดหยังแน่แล้วล่ะตื่นมาเมื่อเช้านี่
โดย
บัดเฮือน
ได้ปัดเทือนบ่
โดย
เก็บแล้วบ่ขี้เหงื่อขี้ตองแถวเดินบ้าน
เก็บแล้วเก็บแต่วานนี่
เพิ่นเห็นไปเป็นโพดเพิ่นจนเอาข้าวปลาไว้ <laughs> มื้อใดก็บ่เห็นมื้อใดก็บ่เห็น
เลย มีทาง เอฟ ซี แนะนำมาว่าเนาะ เอฟ ซี อ่าจัดแจงเฮือนครัวไว้เป็นระบบระเบียบแล้วบ่น้องแดงนี่เนาะเพิ่นว่า ถ้าว่าตัวใดมันเป็นแบบพอเก็บก็เก็บแบบท่อนข่าวบ่ว่าให้ไว้ยายทั่วทีบหลาย
โดย
มันจังงามเพิ่นว่าเนาะ ขออนุญาตเบิ่งเฮือนครัวน้องแดงก่อนเพิ่นได้ตู้กับข้าวมาแล้วเนาะ อ๋อโธ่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  คักแล้วอันนี้เพิ่นต้มอย่างเด้นี่ขออนุญาตขายเบิ่งหน่อยเด้อ
มีผักแยงแห้ง
ต้มอย่าง
ต้มผักใหม่ที่กระเพาะ
โอ้อันทางไม่ดีกระเพาะเจ้าหันบ่
โดย
เพิ่นให้กินร่วมกันบ่กับยาหลวงค่ะ
บ่จ้าอันนั้นพี่จ้าป่วย จ้าเนี่ยเขาเอามาให้มาให้ต้มกิน
โอ้ คักแล้วได้ได้ตู้กับข้าวเลยเนาะบัดนี้เนาะ แมงวันกับบ่ตอมของแน่อยู่แน่กินบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อคักกะลิแม่นแล้วเพิ่นให้จัดไว้เป็นระบบระเบียบเด้อนี่เด้อแม่เด้อ ขี้เถ้านี่ก็ มันหลายแล้วก็มีแต่ เอาออกไปถิ่มอยู่นอก ขวดออกไปถิ่มอยู่นอก ขี้เถ้าไฟหั้นนะ พอดีแล้วสิขิวควันไฟ <laughs> พอดีให้สิเจ็บท้องตื่มแล้ว อ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเลยนะ <laughs> หมอดำนั่นแหละ
ไปมา
ว่าหยอกเพิ่นโอ้ขี้เกียจเพิ่นขาวอ่ะ นี่เด้
เออน้องนะ
หำนี่แหละ
ไปถ้าบิวว่า
เออข้าวนิ้ว
บอกไม่ใหญ่บอกไม่ใหญ่แล้วบ่
ข้าว
บอกแล้ว
ข้าวนิ้วคนหล่อนี่แหละ
ว่าใด บอกไอ้ว่าได้
สบายดีบิว
สบายดี
โดยไปทางไหนมานี่
มาจะส่งโทรศัพท์
มาแต่สากโทรศัพท์ สากอยู่ในบ้านนี่ว่าเฮือนแม่แม่แม่ตู้บ่
ส่งโทรศัพท์
โอ้อันอยู่เฮือนนี่ได้ไฟฟ้าแล้วบ่
ส่งโทรศัพท์
แสงอาทิตย์
ใจคิด
แสงอาทิตย์คือเก่าบ่ โอ้ยังอยู่เนาะ
แล้วว่าได้
แสงแผ่นบางใหญ่นะ
โอ้หากได้แบบนี้บ่
แม่น
โอ
ได้เฮือนผู้แหละจังสิ้เอาไผเพิ่นเว้า
ฮะ
โอ้โดยโดย
เฮาก็ยังบ่ฮู้นะ
แสดงว่าเพิ่นได้แบบระบบใหญ่เนาะล่ะบัดนี้โอ้เอ้ยขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ
โห
มาเมื่อก่อนแต่ยังบ่ได้ได้แบบนี้เนาะ
โดยโดย
โอ้ มีหมอพื้นหมอไพ่ข้างแน่พี่น้องเลย ว้า เฮาเบิ่งโทรทัศน์อีหยังก็ได้ติบัดนี้
ก็ได้อยู่แต่แบบก็บ่มีโทรทัศน์
โอ้โดยโดยมันแต่ก่อนน่ะจะเป็นแผ่นน้อยเนาะล่ะเนาะ วันนี้ได้แผ่นใหญ่แล้วอืม มาเมื่อนี้ก็ น้องแดงได้เครื่องใหญ่ก็ถือว่าสองอย่างเลยพี่น้องเอ้ยมาเมื่อก่อนน่ะยังบ่ทันได้เนาะเสาก็ยังบ่ทันได้มาเมื่อก่อนน่ะ มาวันนี้มาแล้วเนาะทั้งเสาแล้วก็ทั้ง อ่า อย่างโซลาร์เซลล์เนาะ แต่ว่าเป็นแผ่นใหญ่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เมื่อก่อนน่ะยังแผ่นน้อยอยู่ มีระบบเครื่องตัดข้างในบัดนี้เนาะ มือได้สีดำนะ
กะน้ำมะยาว
ถ้าฝนตกก็ยาวก่อนเนาะ
โดย
อืม อัน อันนี้ผัดคือมีน้ำเนาะ
โดย
ฝนคือสิตกดีทางเจ้า
โดยต้องคุณเด้
บ่ มันมีผลได้
โดย
แห้งเส้นก็ได้ดำหน้าแล้วมันบ่ได้ดำเพราะนาจะกก <laughs> กระสอบยังอันนั้นน่ะเราแดง
สองข้าวปู
ข้าวปูก ยังสิหวานอีกอยู่บ่
จักบ่
อืม มัดสอง มัดสองจุกมื้อนี้ บรรยากาศบ้านน้องแดงตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ดีมกดีใจน้ำน้องแดงในลายเพิ่นได้เสามาฮอดเทือนฮอดซ่านแล้วเนาะ ป้า สิบห้าต้นพี่น้องเอ้ยนับเบิ่งแล้ว สิบห้าเสาเนาะ สบายดีเด้อทั้งพ่อ <laughs> สิไปทางใดมื้อนี่
อ๋ออย่าอย่า ให้เจ้าพูดไม่หวานนี่นะ
โอ้ซื้อผุยมาหวานก้าบ่
ก็ได้หวานกล้านี่นะ
โดยซื้อผุยเล่งซื้อผุยเล่งผุยขาวเนาะ
โดยนี่นะนี่
โดย
น้อยพอจะบันเพชรหวะ
แม่น
ไปซื้อแล้วก็สิวาดนี่
เล่งแล้วจะได้ได้ดำหน้าได้นี่ <laughs> มีน้ำพ่อพ่อจิกดำได้ได้สำนี่น่ะเนาะ
โดย
เพราะว่า สิตกเรื่อยกว่าทางเฮาอยู่เบิ่งฝน สิพากันกินข้าวกับยังมื้อเช้านี่
น้ำบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินอยู่
โดย
อ้าพี่น้องเอ้ย บ้านน้องแดงนี่มีสิมีการสร้างบ้านขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งทางหลังบ้านเพิ่นก่อน ห้องน้ำห้องในเพิ่นใช้สะดวกสบายเลยเนาะเดี๋ยวนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาก็ยังบ่ได้มาเบิ่งตั้งแต่เพิ่นได้ใช้เนาะ มาเมื่อก่อนหากก็บ่ได้มาเลาะเบิ่งทางหลังห้องน้ำเพิ่น อืมก้าน้องแดงก็ยาวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นจะใส่ถังเนาะ ใส่ได้เรียบร้อยแล้วห้องน้ำน้องแดงพี่น้องเอ้ย มาเมื่อนี้ก็เห็นทางน้องแดงเพิ่น ได้เสาแล้วก็ได้อ่าโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ยที่แผ่นใหญ่กว่าเก่าแล้วเนาะ ถือว่า อ่าดีมกดีใจน้ำน้องหลายๆพี่น้องเอ้ย ถือว่าโดนสมควรได้น้องแดงเพิ่นแต่งตัวนี่ <laughs> เฮ็ดลายจิกลายจุก
อากาศก็เฮ็ดหักมื้อนี้แหละ
ว่า
โอ้
คือมีหลายคนเปียผมให้เมื่อก่อนนะเห็นอยู่ เอ้ยกะพ่อเปียได้อยู่หักแต่ว่าบ่ได้เมื่อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ
เลย ก็บ่เป็นหยัง
เลย
มือใหม่ก็ได้
อ้าเมื่อวานนี่ตกบ่ผลอยู่พี่นะ คือเห็นมืดมืดทางนี้ตกบ่ผลเมื่อวาน
บ่คือบ่เห็นตก
บ่ไอ้เคยตก
โอ้คิดว่าบ้านน้องแดงนี่คือสิตกอีกแล้วอะคือดังตึ้มตึ้มอยู่ทางนี้เดี๋ยวมา อ่าโซลาร์เซลล์ได้ไผจะซื้อมาให้ล่ะ
บ่เพ่
โอ้จักมื้อแล้ว
วานซืนนี่
มื้อชื่อนั่นเนาะ
โดย
โอ้เมื่อวานนี้เราบ่ได้เข้ามาเนาะ
แม่น
อืม
หลุดนะพี่เราแลมือหลุดนะ
โดยน้องแดงเอ้ยสิขอกลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เด้อเด้อสิไปเวียกต่อก่อน
โดยโดย
ขอลาก่อนเด้อทั้งแม่
ดี
โดยยินดีมีแฮง
สบายดี
โดยอ่า
บ๊ายบาย
โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยมาบ้านน้องแดงมื้อนี้ก็ดีมกดีใจน้ำน้องแดงละลายพี่น้อง เสาก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะอ๋อ เพิ่นสิสร้างบ้านใหม่น้องแดงว่าทรงโมเดิร์นว่าซั่น คือสิแม่นทรงโมเดิร์นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมดีมกดีใจน้ำน้องละลาย อ่ามาฮอดนี่แม่น้องมินตาก็ต้องขอแสดงความขอบมกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็แม่น้องมินตาต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลย โอเคเนาะไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี